พระภัททชิเถระ ผู้เป็นเจ้าของประสาทสามฤดู ตอนที่สาม จากตอนที่แล้ว ท่านภัททชิ ขณะที่ฟังธรรมนั้น ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หลังจากที่ได้รับอนุญาตจากเศรษฐีผู้เป็นบิดาแล้ว ก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ พระบรมศาสดา จึงได้นำพระภัททชิ พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์เดินทางต่อไป เมื่อถึงโกติคาม หมู่บ้านใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคา ชาวบ้านได้ถวายการต้อนรับ และถวายอาหารบิณฑบาตด้วยจิตเลื่อมใส เมื่อทำภัตกิจเสร็จแล้ว พระภัททชิ ได้ล่วงหน้าไปที่ฝั่งแม่น้ำก่อน ได้นั่งเข้าฌานตามลำพัง เมื่อพระเถระมาถึง ท่านก็ไม่ทราบ จึงไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับ แต่เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาถึง จึงได้ลุกขึ้นต้อนรับ เพื่อนสหธรรมิก ได้ตำหนิท่านว่า มีมานะทิฏฐิ ที่ไม่ลุกขึ้นต้อนรับพระเถระ พระพุทธองค์ ทรงประสงค์จะให้คณะสงฆ์ ทราบถึงอานุภาพของท่าน จึงตรัสเรียกให้พระภัททชิ มาขึ้นเรือลำเดียวกับพระองค์ แล้วทรงรับสั่งให้พระภัททชิ ยกปราสาทแก้ว ที่ตนเคยใช้สอยเมื่อครั้งเกิดเป็นพระเจ้ามหาปนาทะ พระภัททชิ จึงเหาะขึ้นสู่อากาศ แล้วแหวกน้ำลงไปใต้แม่น้ำคงคา ใช้เท้าเกี่ยวยอดปราสาทยกขึ้นมา คณะสงฆ์และมหาชนในแถบนั้น เมื่อได้เห็นเหตุอันน่าอัศจรรย์เช่นนั้น ก็หมดความสงสัย ในคุณวิเศษของท่าน ได้กล่าวยกย่องสรรเสริญพระภัททชิ ดังลั่นไปทั่วสองฝั่งแม่น้ำ ความสำเร็จของพระภัททชิ ในปัจจุบันชาตินี้ เพราะท่านได้ประกอบเหตุมาในอดีต ดังในสมัยของพระปทุมมุตตระพุทธเจ้า สมัยนั้น ท่านเกิดมาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้น ได้ออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญพรตอยู่กลางป่า วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังเดินลงไปในสระ เพื่อแสวงหาเง่าบัวและดอกบัว ก็ได้เห็นพระปทุมมุตตรพุทธเจ้า ซึ่งเสด็จเหาะผ่านมาเบื้องบนสระ ท่านจึงเกิดอัศจรรย์ใจ ในอานุภาพของพระบรมศาสดา ปรารถนาที่จะถวายภักษาหาร แด่พระบรมศาสดาอย่างแรงกล้า พระพุทธองค์ ทรงทราบถึงความประสงค์ของท่าน จึงเสด็จลงจากอากาศ มาสู่ฝั่งสระบัวแห่งนั้น ท่านฤาษีจึงนำน้ำที่เกิดจากเกสรบัว และน้ำนม กับทั้งเนยใส ที่ไหลออกจากเง่าบัว น้อมมาถวายแด่พระพุทธองค์ เมื่อพระบรมศาสดาเสวยเสร็จแล้ว ก็ทรงทำอนุโมทนา จากนั้นจึงเสด็จจากไป ฤาษีนั้น มีความปิติโสมนัส เดินระลึกถึงทานที่ตนได้ให้แล้วด้วยความเบิกบานใจ เมื่อกลับมาถึงอาสม ได้เกิดพายุฝนท้องฟ้าคะนองปั่นป่วนด้วยเมฆทะมึน น่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้น สายฟ้าก็ได้ผ่าเปรี้ยงลงมา ท่ามกลางศีรษะของท่าน ทำให้ล้มลงสิ้นชีวิตในทันที ด้วยอำนาจแห่งทานศีล และภาวนา ที่ท่านได้สั่งสมไว้ดีแล้ว อำนวยผลให้ท่านไปเกิด ในสวรรค์ชั้นดุสิต เสวยทิพยสมบัติด้วยความรื่นรมตลอดกาลนาน ต่อมาในสมัยของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ยุคนั้นท่านมาเกิดในตระกูลมหาเศรษฐี ได้ถวายมหาทานแด่พระสงฆ์จำนวนหนึ่งล้านแปดแสนรูป โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ทั้งยังได้ถวายผ้าไตรจีวรเนื้อละเอียด แก่ภิกษุสงฆ์ทุกรูป ท่านสั่งสมบุญกุศลจนตลอดชีวิต เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ได้บังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอยู่ในสวรรค์เป็นเวลายาวนาน ครั้นจุติจากเทวโลกแล้ว ได้มาเกิดในตระกูลช่างจักสานแห่งหนึ่ง วันหนึ่ง ได้ไปใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคากับบิดา กำลังช่วยกันลำเลียงไม้ไผ่เพื่อนำมาจักสาน ขณะนั้น ได้มองเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็เกิดความเลื่อมใส ในความสงบสำรวม และผิวพรรณอันผ่องใสของท่าน เมื่อทราบว่า ท่านกำลังแสวงหาที่อยู่จำพรรษา สองพ่อลูก จึงได้ช่วยกันสร้างกุฏิที่พัก พร้อมทั้งทำที่เดินจงกรม นิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาที่นั่น พร้อมทั้งคอยอุปถากด้วยปัจจัยสี่ตลอดพรรษา ช่างจักสานผู้มีปัญญาในชาตินั้น ท่านได้สั่งสมบุญอย่างนี้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า ถึงเจ็ดพระองค์ ครั้นละโลกแล้ว ก็ได้กลับไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนาน ต่อมาในสมัยหนึ่ง ท่านได้มาเกิดในราชตระกูล มีพระนามว่า มหาปนาทะ เมื่อมีพระชนครบสิบหกพรรษา พระราชบิดา ทรงสร้างปราสาทที่ประทับให้ แล้วทรงยกราชสมบัติให้ครอบครอง ด้วยอานุภาพบุญที่ท่านได้เคยสร้างกุฏิ ถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าถึงเจ็ดพระองค์ในกาลก่อน วิสุกรรมเทพบุตร จึงได้มาเนรมิตปราสาทแก้วถวาย ซึ่งมีความสูง ยี่สิบห้า โยชน์ กว้าง เก้าคูณแปด โยชน์ ล้วนดารดาษไปด้วยรัตนชาติทั้งสิ้น ท้าวสักกะเทวราช ได้ส่งนางเทพอัปสรมาฟ้อนรำ ขับกล่อมพระราชา ให้บันเทิงอยู่เนืองนิด พระเจ้ามหาปนาทะ ได้ปกครองมหาชนโดยธรรม และบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอ เมื่อสิ้นพระชนแล้ว ได้ไปบังเกิดในเทวโลกอีกครั้งหนึ่ง ส่วนปราสาทแก้วนั้น ก็ค่อยๆจมลงใต้ท้องแม่น้ำคงคา ในชาติถัดมา พระเจ้ามหาปนาทะ ก็ได้มาเกิดเป็นพระภัททชิเถระ พระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยบุญบารมี เป็นผู้มีอานุภาพมาก ได้แสดงอานุภาพด้วยการยกปราสาทแก้ว ที่เคยครอบครองในอดีต ให้ปรากฏต่อเบื้องพระพักตร์ของพระบรมศาสดา กล่าวได้ว่า พระภัททชิ เป็นผู้ฉลาดในการหาบุญ เมื่อได้พบกับเนื้อนาบุญอันเลิศคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระปัจเจกพุทธเจ้า ครั้นพบแล้ว ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสทอง ผ่านเลยไป ได้สั่งสมบุญอย่างเต็มกำลัง ทานกุศลที่ท่านได้สั่งสมเอาไว้ดีแล้ว ด้วยจิตเลื่อมใสนั้น จึงส่งผลให้ท่าน ได้เสวยสมบัติอันประณีต ทั้งในเทวโลกและมนุษย์โลก ทุกภพทุกชาติ การได้พบกับโอกาสทอง เช่นเดียวกับพระภัททชิเถระนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่โอกาสทองของเราก็ยังมีอยู่ เพราะยังมีพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ให้เราสั่งสมบุญได้ ดังนั้น เราจึงไม่ควรปล่อยโอกาสทองให้ผ่านเลยไป แต่ควรสั่งสมบุญให้เต็มที่เต็มกำลัง จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต เพื่อเป็นบุญต่อบุญ เป็นสมบัติต่อสมบัติ ซึ่งจะเป็นสมบัติอันประณีตยิ่งขึ้น ในภพชาติเบื้องหน้า จะทำให้เราเข้าถึงความเลิศทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันเข้าถึงที่สุดแห่งธรรม